สวัสดีค่ะ เช้าเช้าที่สวนค่ะ อากาศดีดีค่ะ แดดกำลังขึ้น คลองไส้ไก่ก็น้ำเต็มเลยค่ะ ปลาก็เข้าเต็มเลย นี่ค่ะ ทุกอย่างโอเคแล้วค่ะ เนี่ยมีน้องมีน้องน้องเขามาใส่เบ็ดที่คันนาใกล้ๆสวนค่ะ นี่น้องได้ปลาหลายตัวเลย เก่งมากเลยเนี่ยเดี๋ยววิถีการทำมาหากินของเด็กบ้านนอกเราค่ะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะโอ้เก่งมากเลย โอ้ได้ตัวใหญ่ด้วย ใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อคืนเหรอ แล้วเมื่อคืนได้ไหม ล่ะเออ โอ้มันขึ้นมาจากบ่อใหญ่แน่ๆเลยเนาะเนี่ยบ่อนั้นน่ะเนาะ ได้นาตรงนี้ใช่ป่ะเออเก่งมากเลยอ่ะ นี่นี่วิธีการหากินของน้องเขาใส่เบ็ด เก่งมากมากเลย นี่ก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย เออแล้วใส่ถุงเท้ามาเปียกหมดนะ อืม อืมต้องเอาไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมันหลุดล่วงน้ำนูเก่งจังเลยค่ะ ขึ้นเพิ่มค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเก็บเก็บไปผสมผสานใส่ตู้เย็นไว้ เนี่ยค่ะ เยอะเลย เขากำลัง ตูมตูมเลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเย็นมาเก็บได้เลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขายังน้อยอยู่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเย็นมาเก็บ